คุณเชื่อไหมว่าดวงวิญญาณดั้งเดิมของแผ่นดินนี้อาจยังไม่เคยไปไหนเลย เสียงลมพัดผ่านต้นไผ่แทรกมากับเสียงฝีเท้าบนไม้แห้งในค่ำคืนที่ไม่มีพระจันทร์ยินดีต้อนรับสู่รายการตำนานแห่งแผ่นดิน วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปก่อนแม้แต่คำว่าไทยจะถือกำเนิดก่อนจะมีศาสนาก่อนจะมีรัฐมีเพียงความเชื่อและวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในพื้นดินนี้ครับมีคนเคยเล่าว่าถ้าคุณเดินเข้าไปในป่าบ้านเชียงยามค่ำคืนและหยุดยืนเงียบๆบนผืนดินเก่าแก่คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างเสียงของคนที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้วแสงจันทร์ซีดจางลอยผ่านพุ่มไม้เส้นแสงเย็นเหยียบตกกระทบบนดินที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งกลิ่นธูปเก่าหลอมรวมกับกลิ่นดินชื้นคล้ายกลิ่นธรรมโบราณที่ถูกปิดตายมานานหลายพันปีความเงียบไม่ได้เป็นแค่ความเงียบแต่ราวกับถูกดูดเข้าไปสู่ช่องว่างของกาลเวลาความมืดหนาทึบเหมือนม่านหนังสัตว์ที่คลุมทั้งป่าไว้ไม่มีแสงไม่มีทางไม่มีเสียงหัวใจใดดังก้องเสียงฝีเท้ากระทบใบไม้ดังชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือผืนดินเก่าแก่กำลังตอบสนองต่อการปรากฏตัวของใครบางคนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผีธรรมดาแต่มันคือมรดกของความเชื่อที่อยู่ก่อนพระพุทธเจ้าก่อนคำสอนใดๆคือวิญญาณของบรรพชนที่ยังถูกบูชาจนถึงทุกวันนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อ สามพัน ปีก่อนดินแดนที่เรารู้จักกันในวันนี้ว่าบ้านเชียงยังเป็นเพียงพื้นที่ราบลุ่มริมน้ำที่ถูกห้อมรอบด้วยป่าไม้ดึกดำบรรพ์และเนินดินสูงต่ำสลับกันกลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นใบไม้เน่าโชยมาตามลมเย็นยามเย็นแสงจันทร์สีเงินคล้ำส่องลอดช่องไม้สูงกระทบผืนดินเป็นลำแสงสลัวสะท้อนประกายบนผิวน้ำข้างลำห้วยเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินย่ำบนใบไม้แห้งเสียงแมลงกลางคืนขับร้องประสานกับเสียงน้ำไหลเบาๆเป็นฉากหลังของชีวิตโบราณที่ดำเนินไปอย่างเงียบงันแต่ลึกซึ้งที่นั่นผู้คนแต่งกายด้วยเส้นใยจากเปลือกไม้ผ้าห่อหยาบและเครื่องประดับจากกระดูกสัตว์เปลือกหอยและหินสีแดงอมชมพูบ่งบอกถึงการแบ่งแยกสถานะและบทบาทในเผ่าเสียงครกตำข้าวไม้เสียงไฟลั่นในเตาเผาหม้อดินดังสลับกับเสียงเครื่องดนตรีกระดูกเล็กๆในงานพิธีกรรมกลางคืนภาพเงาของหญิงผู้มีอำนาจฝ่ายจิตวิญญาณในเผ่ายืนกล่าวถ้อยคำเหนือหลุมศพใหม่ดินนี้จงรับร่างของเขาไว้วิญญาณนี้จงเดินทางกลับสู่บรรพชนของข้าพเจ้าที่นี่ไม่มีศาสนาไม่มีพระไม่มีบทสวดมีเพียงความกลัวและการบูชาความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นการบูชาเพื่อรักษาสมดุลของโลกทั้งสองฝั่งพวกเขาเชื่อว่าโลกนี้กับโลกหน้าเชื่อมต่อกันผ่านพิธีกรรมวัตถุและพลังที่ไม่อาจอธิบายได้ศพถูกฝังพร้อมของใช้เช่นขวานสำริดหรือดินเคลือบเงาหัวหมู ไม้ค้ำยันชีวิต เสมือนการเตรียมบ้านใหม่ให้ดวงวิญญาณ ในค่ำคืนหลังฝังศพ เด็กในเผ่าคนหนึ่งเงี่ยหูฟังลมกระซิบ แล้วถามครูเฒ่า ตา เสียงนั้นคืออะไร ครูตอบด้วยน้ำเสียงช้าๆ นั่นคือเสียงของคนที่เพิ่งจากไป เขากำลังบอกเราว่าเขาอยู่ที่นี่แล้ว ในโลกของวิญญาณ บ้านเชียงในยุคนั้น จึงไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณของแผ่นดินไทยยุคก่อนรัฐ ก่อนชาติ และก่อนศาสนาใดจะสถาปนาครับ ชายคนหนึ่งชื่อแง้ว เป็นพราหมณ์เฒ่าผู้มีศักดิ์ในเผ่า เทียบเท่าผู้รู้ เขาสวมผ้าทอบางจากเปลือกไม้ พาดไหล่ข้างหนึ่ง คาดเอวด้วยหนังสัตว์ ลำตัวเต็มไปด้วยรอยสักและรอยศิลปะจากเถ้ากระดูก เขาเป็นผู้เฝ้าป่าศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามาหลายสิบปี เชื่อว่าทุกต้นไม้ ทุกเงา ทุกเสียงในลม คือใครบางคน วิญญาณผู้เคยมีชีวิต เป็นทั้งครู ผู้พิทักษ์ และผู้เตือนภัย วันหนึ่ง มีเสียงสั่งจากเรือนใหญ่ ลูกชายของหัวหน้าเผ่า ผู้กำลังเตรียมขึ้นเป็นผู้นำใหม่ เขาสวมเสื้อคลุมหนังสัตว์ลวดลายศักดิ์สิทธิ์ เครื่องประดับจากทองแดงวาววับท่ามกลางแสงไฟ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นว่า แงว เราจะสร้างเรือนใหญ่ใหม่ เพื่อเริ่มยุคใหม่ของเผ่าเรา ต้นไม้นั้นสูงและแข็งแรงพอ เจ้านำทางเราเข้าไปเถิด แงวนิ่งงัน เขาเคยสาบานกับครูบาเฒ่าผู้ล่วงลับว่าจะไม่ให้ผู้ใดแตะต้องต้นไม้นั้น ทันใดนั้น เสียงในหัวแงวดังก้องขึ้นมาเหมือนคำสาปเก่าที่ไม่เคยลืม หากเจ้าให้คนแตะต้นนั้น เงาของเผ่าจะลบหายจากป่า เขาหลับตาลงชั่วครู่ ความทรงจำของพิธีกลางคืนใต้แสงจันทร์ย้อนกลับมา พร้อมเสียงคำสอนของครูบา แงว เจ้าคือผู้ถือคำสัญญา เจ้าไม่ใช่เพียงพราน แต่เป็นดวงตาของดินนี้ แล้วเขาก็กระซิบตอบกลับเบาๆ ใต้รากนั้นมีคนของเรานอนอยู่ วิญญาณยังไม่ไปไหน ลูกชายหัวหน้าเผ่าไม่เชื่อในเรื่องเดิมๆ เขาพูดด้วยเสียงแข็ง เราจะสร้างเมือง ไม่ใช่แค่รอผีป่ากำหนดชะตาเผ่าแงวมองขึ้นเข้าไปในป่า ความมืดไม่เคยดูดกลืนเขาได้เท่าครั้งนี้ ในใจของเขาเงียบงัน แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนในความคิด เรากำลังจะทรยศต่อผู้ที่เฝ้าป่านี้ หรือไม่ แง้วจึงต้องเลือกระหว่างศรัทธาในคำสาบานกับหน้าที่ต่อผู้นำใหม่ เพราะเขาคือผู้รู้ผู้เดียวที่จำได้ว่าใครถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้นั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนครับ เมื่อถึงต้นไม้นั้น แง้วหยุดนิ่ง เหงื่อเย็นซึมหลัง ทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครเดินตาม ความเงียบรอบตัว เหมือนถูกดูดเข้าไปในถ้ำลึกที่ไร้ช่องออก ลมเงียบสนิทแต่ใบไม้กลับร่วงอย่างไม่มีเหตุผล ร่วงทีละใบ ทีละใบ ราวกับมีบางสิ่งกำลังขยับอยู่เบื้องล่าง ชายหนุ่มหัวหน้าเผ่าหยิบขวานขึ้นอย่างมั่นใจ แต่แล้วขวานกลับร่วงจากมือก่อนจะฟันไม้ ปลายคมกระทบหิน เสียงก้องแหลมสะท้อนในใจของทุกคนที่ยืนอยู่ เขาหันหน้ามองแง้ว สีหน้าไม่เหมือนเดิม ดวงตาเขาเบิกโพลง แล้วเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงต่ำสั่นเล็กน้อยว่า เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องอยู่จากใต้ดิน สายตานั้นมันเย็นเฉียบ เหมือนจะแทงทะลุกระดูกแงวยืนนิ่ง ริมฝีปากไม่ขยับ แต่ในหัวของเขา เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาอย่างชัดเจน เจ้ากลับมาทำไม เพื่อเผาเรือน หรือเพื่อจุดไฟเผาคำสัญญา คืนนั้น แง้วได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในความฝัน น้ำเสียงแหลมแผ่ว ราวกับเสียงร้องของลมรอดโพรงไม้เก่า พร้อมกับคำพูดเดียวที่เหมือนปลายมีดแทงเข้ากลางอก เจ้าลืมเราแล้วหรือ แง้วจำได้ว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในยุคที่โรคระบาดใหญ่ได้ฆ่าชีวิตครึ่งหนึ่งของเผ่า หญิงคนหนึ่งผู้งามสง่า และเป็นทายาทฝ่ายหญิงของกลุ่มผู้นำ เสียชีวิตพร้อมลูกในท้องของเธอ เธอคืออดีตคู่หมั้นของแง้ว หญิงที่เขาเคยสาบานใต้พระจันทร์เต็มดวงว่าจะปกป้องจนวันตาย เธอถูกฝังตามประเพณีชน ห่อด้วยผ้าทอผืนพิเศษจากเส้นใยเปลือกไม้ชั้นดี วางในหลุมลึกใต้ต้นไม้วัยร้อยกว่าปี พร้อมเครื่องราง กระดูกคูบา และหม้อดินสีดำ ไม่มีใครในเผ่ารู้เรื่องนี้ เพราะพิธีฝังศพของเธอถูกทำในยามวิกาล โดยมีเพียงแง้ว คูบาเฒ่า และและขุนศึกเผ่าผู้หนึ่งเท่านั้นที่รู้ แต่แล้วความจริงอีกขั้นหนึ่งก็ถูกผุดขึ้นมาในความคิดของแง้ว เสียงคูบาเฒ่าผู้อาวุโสในคืนนั้น ย้อนกลับมากระซิบในหัว คืนนี้จะไม่ปล่อยเธอ จนกว่าเจ้าเองจะเป็นคนปลดปล่อย แง้วพึงตระหนักว่าการวางของเซ่นไม่ใช่เพียงการรำลึกถึงผู้จากไป แต่คือการทำให้พันธะที่ถูกไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนถูกคลาย เขาเคยคิดว่าเธอเฝ้ารอการจดจำ แต่ความจริงคือเธอรอการยอมรับว่าเขาเคยลืม เสียงในหัวเขาสะท้อนขึ้นอย่างชัดเจนอีกครั้ง ไม่ใช่เจ้าไม่จำ แต่เจ้าไม่กล้าจำต่างหาก เสียงคืนที่แง้ววางของเซ่น ข้าวเหนียวดำ น้ำในกระบอกไม้ไผ่ และสร้อยเปลือกหอยที่เคยเป็นของเธอลงใต้ต้นไม้ แสงจันทร์ก็ลอดผ่านกิ่งไม้มาส่องลงที่มือของเขา น้ำตาก็ไหลจากตาเขาเองแบบไม่รู้ตัว เสียงกระซิบในลมเอ่ยเพียงเจ้ากลับมาแล้ว บางครั้งดวงวิญญาณไม่ได้ต้องการอะไรไปกว่าแค่ให้เราจำได้ว่าเขาเคยอยู่ตรงนี้ คำพูดนี้สะท้อนถึงหัวใจของยุคก่อนรัฐ ยุคที่ยังไม่มีพระ ไม่มีวัด ไม่มีศีลห้า ไม่มีศาสดาให้สวดถึง มีเพียงความเชื่อในดิน น้ำ ฟ้า และวิญญาณของบรรพชน ที่ยังคงวนเวียนอยู่กับเผ่าพันธุ์ของคนในค่ำคืนนั้น หากเรามองผ่านม่านเวลากลับไปยืนร่วมในพิธีเงียบๆ เราจะเห็นชายเฒ่าสวมเสื้อคลุมจากหนังเก่า นั่งบนแท่นหินกลางวงไฟ ข้างเขาคือขุนศึกของเผ่าและหญิงผู้มีตำแหน่งฝ่ายจิตวิญญาณครูบาเฒ่าเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าพวกเจ้าไม่ได้ลืมวิญญาณคือผู้ให้ทางวิถีคือสิ่งที่เขาทิ้งไว้หากเราลืมเราจะกลายเป็นเผ่าที่ไม่มีรากไม่มีเงาไม่มีเสียงของแผ่นดินและนั่นคือแก่นแท้ของความผูกพันที่ยาวกว่ากาลเวลาวิญญาณไม่เคยต้องการสิ่งใดมากไปกว่าการถูกจดจำบางดวงวิญญาณไม่ได้หลงทางแต่รอวันที่เราจะหันกลับไปสบตาเขาอีกครั้งแต่เรื่องยังไม่จบเพราะอีกหลายร้อยปีต่อมาดินแดนที่เคยมีเพียงเสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้งและเงาวิญญาณเฝ้าต้นไม้โบราณจะกลายเป็นศูนย์กลางของศรัทธาที่จับต้องได้เมื่อนครปฐมจะถือกำเนิดขึ้นพร้อมเจดีย์สูงเสียดฟ้าราวกับจะทะลุม่านระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณและที่นั่นเองแม้จะมีพระมากมายแม้จะมีคำสอนจากต่างแดนแต่เสียงกระซิบของบรรพชนก็ยังไม่เคยเงียบตอนหน้าการก่อตั้งเมืองนครปฐมและศูนย์กลางศาสนายุคทวารวดีรัฐแรกในสุวรรณภูมิโดยชาวมอญพ.ศ. หนึ่งพัน ถึง พ.ศ. หนึ่งพันหกร้อย คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ยุคที่ทุกศรัทธาถูกสร้างเป็นรูปร่างและเงาเดิมในดินยังคงยืนอยู่ตรงนั้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ